ไงคะน้ำเย็นไหมคะ น้ำเย็นไหมคะ
น้ำเย็นมาก Merry Christmas Happy New Year ยังไงแม่
ใครเอามา
โดนหนัก
หนาวกูต้องขึ้น ควานหาอะไรคะควานหาอะไรคะ ลูกหมาตกน้ำเหรอคะ ลูกหมาตกน้ำเหรอคะ ใครทำอ่ะ ใครทำอ่ะเข้มเข้มเข้มมา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ให้โชคดีสุขสันต์วันเกิด ให้ระเบิดลงหัวพวกมึง Birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
รอฉันได้หรือไม่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกใคร บอกแล้วว่าให้ของพี่
ได้เวลาลี้ภัยแล้วนะครับตอนนี้
ผู้ลี้ภัยครับตอนเนี้ย
เราถูกกักไว้อยู่นอกบ้าน
ด้วยค่ะ
เรา
เพราะว่าไง
เราจะไม่ยอมเข้าไป
เพราะว่าเรากลัวอะไร
เพราะเรากลัว
แค่มันจะมี
เข้มหัสวีร์และยูโรยศวรรษ มันอุ้มเลยอ่ะเธอ
เราจะเราจะอยู่หน้าบ้านตรงนี้แหละ
แล้วอยู่นะบ้านด้วยท่าไหน อ่ะอ่ะอ่ะ หยุดค่ะมาทำอะไร แล้วดู โอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ